สวัสดีค่ะ มาเจอกับพี่ออยอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ออยค่ะจะมาเมาส์มอยนะคะ ในสิ่งที่หลายคนกังวลกันมากเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของโรคที่ทำให้คุณไม่สามารถเป็นแอร์ได้
ก็รวมถึงการตรวจสภาเอ่อจะบอกว่าการตรวจสภาพ ตรวจสภาพรถ
ไม่ใช่จะบอกว่าการตรวจสุขภาพนะคะ เพื่อที่คุณจะเตรียมพร้อมกับการเป็นแอร์สจ๊วตนั่นเอง พี่ออยถือว่าหลายคนเนี่ยค่อนข้างกังวลเนาะ เวลาที่เฮ้ยสอบได้แล้วว่าดีใจนู่นเนี่ยเฮ้ยแต่อย่าพึ่ง สอบติดแล้วยังไม่จบนะคะ ยังมีในเรื่องของการตรวจสุขภาพที่สามารถฟันธงให้คุณได้เลยว่าคุณจะสอบผ่านหรือสอบไม่ผ่านนั่นเองว่าพี่ออยก็ อัดคลิปนะคะ พูดเป็นซีรีส์ออกมาเรื่อยๆนะคะ ในเรื่องของ แอร์ สจ๊วต นี่แหละนะคะ ถ้าใครอยากติดตามกันนะคะ อย่าลืมกด thumbs up นะคะ กดไลค์ในเพจนะคะ The Crew Concept ให้พี่ออยด้วยนะคะ รวมถึงติดตามช่อง YouTube นะคะนะคะที่เรามาคุยกันนะคะ
ทีนี้ปกติ
พี่ออยขอ ป้องกันการดราม่าทุกประการก่อนนะคะ ถ้าเกิดจะเป็นเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวกับโรคอะไรพวกนี้ พี่จะบอกเลยว่าพี่ก็พูดไปแบบที่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญหรือไม่ใช่หมอ ไม่มีอะไรที่เป็นวิชาการเลย จะมาแชร์ให้ฟังก็เป็นจากประสบการณ์ตรงเลยก็ว่าไป
ถ้าเกิดน้องมีคำถามอะไรในเรื่องเกี่ยวกับพวกแพทย์พวกหมอหรือวิชาการ กรุณาอย่ามาถามพี่นะคะ พี่จะบอกให้ต้นคลิปเลยว่าอย่าเข้ามาถามหรือ inbox เด็ดขาด เพราะว่าพี่ก็จะบอกน้องว่าพี่ไม่รู้
ให้ไปถามคุณหมอที่เป็นคุณหมอเวชศาสตร์การบินเถอะค่ะ
แก้ไขปัญหาให้ถูกจุด เวลาที่เรารู้สึกว่าเรากังวลเรื่องอะไรเรื่องสุขภาพเราก็ควรที่จะไปถามคุณหมอ อย่ามาถามคนที่เขาแบบเฮ้ยไม่ไม่ได้รู้ไม่ผู้เชี่ยวชาญ
ขอแนะนำน้องๆหลายๆคนที่อยากจะ ไปสอบสัมภาษณ์แอร์สจ๊วตนะคะ ว่าถ้ามีโอกาสให้คุณไปตรวจสุขภาพประจำปีบ้าง โดยเฉพาะนะคะให้ดูในเรื่องของเลือดนะคะ แล้วก็ในเรื่องของกระดูกสันหลัง จริงๆอ่ะมันก็ต้องดูหลายๆเรื่องแหละ แต่ก็ encourage ให้ตรวจทั้งทั้งคอร์สไปเลยอะว่าแบบคุณมีปัญหาสุขภาพอะไรที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนหรือเปล่า พี่ก็เป็นพาหะธาลัสซีเมียที่ตัวเองไม่เคยรู้มาก่อนจนกระทั่งสอบแอร์ Etihad ติดแล้ว มันก็จะดีกว่าไหมถ้าคุณรู้ก่อน เดี๋ยวพี่จะลงวิดีโอเกี่ยวกับพาหะธาลัสซีเมีย เป็นประสบการณ์ตรงจากพี่เข้าสู่กันฟังกับน้องๆอยู่แล้ว
อ่ะทีนี้อ่ะพูดมากตามเคยจบไม่ลงนะคะ
โรคที่พี่ออยเนี่ยไปสืบๆดูมาแล้วว่าถ้าคุณเป็นโรคพวกนี้คุณเป็นแอร์ไม่ได้นะ ขออนุญาตอ่านไปพูดไปละกันนะคะ อันแรกนะคะเป็นเรื่องของโลหิตจางหรือเป็นธาลัสซีเมีย ธาลัสซีเมียโรคเลือดที่คุณต้องเติมเลือดไม่เหมือนกับพาหะธาลัสซีเมีย อันนี้แยกออกจากกันนะคะ
พาหะธาลัสซีเมียแบบที่พี่ออยเป็นไม่ใช่โรคและไม่ใช่โรคติดต่อไปหาผู้คนไม่ใช่
อันที่สองนะคะจะเป็นในส่วนของคนที่เป็นหอบหืด อันที่สามจะเป็นโรคเกี่ยวกับโรคหัวใจ อันที่สี่นะคะจะเป็นโรค เอดส์นะคะหรือ เอช ไอ วี
อืม อันนี้ก็โจ้งๆอยู่แล้วว่าไม่ได้แน่นอน
ห้านะคะก็จะเป็น โรคเบาหวานที่ต้องพกอินซูลิน จากประสบการณ์ตรงเคยเจอมาแล้ว คนที่หลุดมาเป็นเบาหวาน แล้วเหมือนจะต้องใช้อินซูลินหรือ
พอแบบ มีคนรู้อะไรอย่างเงี้ยก็น่าเสียดายเนาะน่าเสียดายมากๆเลยที่ได้โอกาสแล้วแต่ว่าก็ สุดท้ายก็ไม่ไม่ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นแอร์สจ๊วตต่อ
แต่พี่ออยก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้โชคร้ายนะ เขาโชคดีที่เขา
ไม่ได้ทำงานต่อเพราะว่าพี่ออยรู้สึกว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องร้ายแรงนะเรื่องสุขภาพ เราไม่ควรเอาสุขภาพมาสุ่มเสี่ยงกับแค่แบบแค่งานแอร์สจ๊วตอะ
เพราะเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่ ไม่รู้ว่ะสำคัญกว่าเงินนะในความคิดของพี่ อันที่หกนะคะก็จะเป็นไวรัสตับอักเสบ บี เจ็ดนะคะก็จะเป็นวัณโรค แปดนะคะจะเป็น เรื่องของตาบอดสี เก้านะคะก็จะเป็น เอ่อเรื่องของหูหรือว่าการได้ยิน
ซึ่งจริงก็ไม่ใช่โรคหรอกแต่ว่าก็อาจจะเป็นคนหูหนวกหรือหูตึงมากๆคือแทบจะไม่ได้ยินอะไรเลยเงี้ยแยกแยะไม่ได้ว่าเฮ้ยเสียงอะไรได้ยินเสียงไหมอะไรเงี้ยนะเป็นในเรื่องของเอ่อการได้ยิน
สิบเนาะก็จะเป็น พูดถึงข้อไหนแล้ววะถ้าพูดข้อผิดขอโทษด้วยนะสิบก็จะเป็นกระดูกคดนะคะทีนี้เรื่องของกระดูกคดเนี่ยมันจะมีเรื่องขององศา นู่นนี่นั่น
พี่บอกเลยว่าอันเนี้ยแล้วแต่สายการบินแต่ส่วนมากจะอยู่ใน range ที่แบบว่าใครที่มากกว่าสิบสองหรือสิบห้า up ขึ้นไปอันเนี้ยสุ่มเสี่ยงนะสุ่มเสี่ยงเบาๆแต่ อย่าฟังพี่แล้วอย่าแบบเฮ้ยพี่ออยแต่บางคนน่ะสิบสองก็ผ่านอะไรเงี้ยคือ
พี่บอกเลยว่าพี่ไม่รู้ยังไงแล้วแต่สายการบินแล้วแต่วิจารณญาณของหมอ พี่ก็พูดได้แค่นี้ไปตามที่พี่พอจะทราบพี่แค่บอกว่ามันสุ่มเสี่ยงต่อไปนะคะเป็นโรคเกี่ยวกับปอดนะคะแล้วก็เป็นโรคทางจิตเวชโรคจิตเวชก็ ไม่น่าจะเป็นแอร์สจ๊วตได้นะคะ
ถ้าสมมติว่าหนูเป็นมะเร็งอะไรเงี้ย มาเป็นแอร์ได้ไหมคะอะไรเงี้ยคือถ้าน้องเป็นอยู่แล้วยังรักษาไม่หายพี่ออยก็คิดว่าไม่น่าที่จะจะมาเป็นได้อะไรเงี้ย
เพราะว่าเอาความจริงเนี่ยก็ได้รับทราบเกี่ยวกับคนที่ป่วยเป็นมะเร็งในขณะที่เขาเป็นแอร์สจ๊วตอยู่แต่อันนั้นคือเขาไปรักษาตัวให้ดีก่อนนะคะถึงจะกลับมาบินได้ไม่ได้อยากจะพูดแต่ว่าเผื่อใครสงสัยไงว่าเอ๊ะอะไรยังไงอะไรเงี้ยก็เลยพูดขึ้นมานะคะ
เนี่ยเวลาที่เราสอบแอร์สจ๊วตติดแล้วบางคนเนี่ยก็ไม่ได้ทราบเลยว่าจริงๆเขามีการตรวจสุขภาพด้วยนะจ๊ะแล้วก็ตรวจทุกๆปีด้วยนะจ๊ะไม่ใช่แบบเฮ้ยตรวจครั้งเดียวไม่ตรวจอีกเลยสิบปี
คนที่เข้ามาเป็นแอร์สจ๊วตแล้วทุกคนก็จะหมั่นดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติเขาจะตรวจอะไรบ้างนะเขาก็จะตรวจทั่วไปจริง
จริงๆแล้วเนี่ยตอนที่พี่ออยไปตรวจอะตอนนั้นอะก็เหมือนกับแบบว่าเรามีงบน้อยอะไรอย่างเงี้ยเขามี list อะไรให้ตรวจพี่ก็ไปตรวจโดยที่ไม่ได้ไปเวชศาสตร์การบิน
แต่ทีเนี้ยพอเรารู้ว่าเลือดของเราออกมาประมาณนี้พี่ถึงได้เปลี่ยนโรงพยาบาลไปปรึกษาเรื่องเรื่องเลือดโดยเฉพาะกับคุณหมอที่เวชศาสตร์การบินแล้วก็คุณหมอด้านโลหิตวิทยาโดยเฉพาะนะคะที่โรงพยาบาลกรุงเทพทีนี้ที่เขาจะตรวจนะคะถ้าเกิดเป็นโรงพยาบาลกรุงเทพอะไรเงี้ยเวชศาสตร์การบินที่โรงพยาบาลภูมิพลอะไรเงี้ยนะ
เขาก็จะมีแบบออกมาเลยเป็นเซตเลยว่าถ้าคุณจะตรวจเพื่อจะตรวจสุขภาพไปเป็นแอร์สจ๊วตเนี่ยหรือไปเป็นนักบินคุณจะต้องมี list รายการตรวจอะไรบ้างนะ
การตรวจก็จะเป็นในเรื่องของพวกตรวจเลือดนะคะมีวัดความดันคุณแหละเอาปัสสาวะไปตรวจ ชั่งน้ำหนักส่วนสูงของคุณมันเป็นยังไงเกินค่า บี เอ็ม ไอ หรือเปล่า ใครไม่รู้จักค่า บี เอ็ม ไอ นะคะ ลองไป search ดูนะคะ มาดูว่าเราแบบส่วนสูงสัมพันธ์กับน้ำหนักหรือเปล่าอะไรยังไง ก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราได้รู้นะว่าน้ำหนักเราเกินไปหรือน้ำหนักเราน้อยไปหรือเปล่าจะได้ fit and firm นะคะ พร้อมสำหรับที่เราจะไปทำงาน ก็จะมีการเอ็กซเรย์ปอดอันนี้แง่ๆอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ดูด้วยว่ากระดูกสันหลังคดอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะมีการตรวจสายตานะคะ ดูที่สายตาสั้นยาวอะไรยังไง แต่ที่สำคัญคือ ดูเรื่องของตาบอดสีนะจ๊ะ ตรวจการได้ยิน อันนี้สำคัญมาก คุณจำเป็นที่จะต้องได้ยินนะคะ
เป็นแอร์สจ๊วตต้องได้ยินนะเว้ย ไม่ใช่แบบว่าได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างแล้วแต่อารมณ์วันนี้ก็ไม่ได้ยินอีกวันก็ได้ยิน
อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ปะวะนะคะ
แล้วก็มีการตรวจฟัน อืม มีการตรวจฟัน มีฟันคุดไหมอะไรยังไงฟันผุ ให้ไปทำฟันมาให้เรียบร้อย
นี้ฟังทันหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ถ้าฟังไม่ทัน ย้อนกลับไปฟังอีกรอบ <laughs> โอเคไหม สรุปแล้วนะคะ การตรวจสุขภาพ การเป็นแอร์สจ๊วตเนี่ย คือคุณจะต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงพร้อมบิน เพราะงานนี้มันไม่ใช่งานปฏิบัติที่ภาคพื้น มันเป็นงานที่คุณต้องขึ้นไปบิน แล้วเวลาที่คุณขึ้นไปบิน มันก็จะมีความกดอากาศนู่นนี่นั่นมากมาย
ไม่ได้เกี่ยวกับแค่กดอาการกดอากาศหรือสภาพอากาศอะไรบนเครื่องอะไรอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับตรงนั้น
ไม่ได้เกี่ยวกับตรงนั้นแค่มุมเดียว
อีกมุมหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของการที่เราต้องไปเสิร์ฟอาหารผู้โดยสาร ลาก cart ดึง cart ยกของหนักยกกระเป๋า แล้วก็จะมีในเรื่องของการพักผ่อนด้วย เพราะว่าเวลาเราบินเนี่ยเราก็จะเวลาเราเวลามันก็จะต่างจากชาวบ้านเนาะ
เพราะงั้นน่ะเรื่องของการดูแลสุขภาพก็เป็นเรื่องที่สำคัญ This is a must นะคะ ที่เขาจะต้องหาบุคคลที่สุขภาพร่างกายทุกอย่างแข็งแรง พร้อมที่จะมาบิน ไม่ใช่แค่ดูแลตัวคุณ งานนี้เป็นการที่การที่คุณดูแลคนอื่น คนทั้งลำนะคะ ร้อยกว่าคน สองร้อยกว่าคน สามร้อยคน การที่คุณกระท่อนกระแท่นงอนแง่นเป็นนู่นเป็นนี่ แล้วคุณจะมาเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินได้อย่างไร ถ้าคุณรู้แล้วว่าแอร์สจ๊วตเนี่ยคือความฝันของคุณ ดูแลสุขภาพของคุณให้อย่างแรงแล้วก็อยู่กับคุณไปนานๆ เพราะงานแอร์สจ๊วตไม่ใช่งานอย่างที่ทุกคนคิด มันเป็นงานที่หนักกว่าที่ทุกคนคิดเยอะมากๆ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ในการสมัครสัมภาษณ์แอร์สจ๊วต ขอให้ตรวจสุขภาพผ่านกันทุกคนได้ติดปีกกันทุกคนเลย หลังจากติดปีกอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่ติดตาม เดี๋ยวเรามาเมาส์กันใหม่ในคลิปหน้านะคะ พี่ออยไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ